ทำธุรกิจรับเหมาแต่กำไรน้อยกว่าที่คิด หลายคนกำลังเจอปัญหาต้นทุนบานปลาย ขาดสภาพคล่อง ไม่รู้วิธีจัดการภาษี จนสุดท้ายกำไรแทบไม่เหลือ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้ ห้ามพลาดสัมมนาเรื่องบริหารต้นทุนเพิ่มกำไรให้ธุรกิจรับเหมาเด็ดขาด อย่าปล่อยให้เงินไหลออกจากธุรกิจของคุณไม่รู้ตัว มาเข้าร่วมสัมมนานี้เพื่อเรียนรู้วิธีบริหารต้นทุนให้มีกำไรแบบมืออาชีพ เพราะสัมมนานี้จะช่วยให้คุณเข้าใจหลักการการบริหารธุรกิจรับเหมาอย่างถูกต้อง บริหารกระแสเงินสดไม่ให้สะดุด จัดการบัญชีให้เกิดสภาพคล่องและควบคุมต้นทุนได้ เตรียมและจัดการเอกสารอย่างถูกต้องป้องกันปัญหาภาษีและการตรวจสอบ วางระบบบัญชีและภาษีอย่างมีคุณภาพเพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน รู้อย่างนี้แล้วล็อกตารางของคุณเอาไว้เลยนะคะ พบกันวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สัมมนาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันนะคะ